ดองดองกี้ สาขาแฟชั่น กินอะไรอ่ะ ราเมง สั่งราเมง ไปจ่ายเงินกัน ขายค่ะ อันนี้มีถุงขาย ตามไซส์ นี่ร้านน่าเดินมากเลย มีศูนย์อาหารข้างในด้วยนะคะ ขายอาหารญี่ปุ่น เนื้อวาเกียวเสียบไม้ย่างก็มี มาเดินดองกี้ เปิดใหม่สาขาแฟชั่นนะคะ จะเป็นสินค้าจากญี่ปุ่น มีตู้ไอติม มีขนมอะไร มันหวาน เป็นเหมือนซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยค่ะ นี่ หวานชอบค่ะโซนนี้ เดี๋ยวไปดูโซนอื่นกันต่อ มีชาเขียวนี่ขวดเบลอเลย ขวดละแปดสิบเก้าบาท เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นต่อ ขนมเพียบเลย กินน้ำนี้ เป็นเครื่องดื่มอัดก๊าซ เอากินอะไรดี เอากินนี้ไหม ฮันนี่ ยูสุ เดี๋ยวเราไปลองชิมกัน นี่ กิมจงกิมจิผักดอง ซุปมิโซะ มีครบทุกอย่างเลยจ้า เส้นบะหมี่ เส้นราเมง เต้าหู้ไข่มีสูตรด้วย มีไข่ไก่ญี่ปุ่นด้วย ไข่ ไม่ใช่ อันนี้ไข่ตุ๋น อันนี้ไข่ตุ๋น อันนี้พุดดิ้ง ดาชิน้ำซุปเปอร์โอญี่ปุ่น เนื้อพุดดิ้งเด้งต่อดีต่อสุขภาพไปลองไปลอง มีโปรด้วยจับคู่สองถ้วย ปกติสามสิบหรือยี่สิบบาท จัดไปค่ะ ไปลองดู สองอัน นัตโตะด้วยนัตโตะ แต่ไม่กล้ากิน ไม่เคยกิน เต็มเลย มีหลายยี่ห้อเลยค่ะนัตโตะ โอ้มีครบทุกอย่าง นี่มีแบบสำเร็จรูปด้วย อันนี้ไปทอดได้เลยกินได้เลย ดูดู ขนมอี ตีมากาวะยากิไส้มันหวานญี่ปุ่น เอาอันไหนดี อันนี้หรืออันนี้ดี อันนี้ไส้อะไรไส้ถั่วแดง อันนี้มีไส้ถั่วแดง อันนี้ไส้มันหวาน ลองไส้มันหวานดีกว่าเอาไปอันหนึ่งแช่เย็น ก็มี พุดดิ้งชีสพายแท่ง อู้เยอะแยะขนมของกินเพียบเลย ข้าวปั้นก็มี ข้าวปั้นสำเร็จรูป แล้วก็มีพิซซ่าก็มีค่ะ พิซซ่าสำเร็จรูป มีเกี๊ยวซ่าเฮ้ยมีอันนี้น่ากิน นี่ ขนม ดังโงะ อันนี้อะไรดังโงะดังอะไร นี่สำเร็จรูปด้วย อันนี้อะไรข้าวปั้นญี่ปุ่นผสมปลาโอ แห้ง มีหลายรสเลยค่ะ มีหลายราคา เริ่มต้นที่สามสิบ เจ็ดบาท อืมหน้าปลาไหล ของกิน ร้านร้านตา กิน ข้าวหน้าปลาไหล ญี่ปุ่น เม็ดลูกเบ้อเร่อเลย ดูดู ลูกใหญ่มาก สตรอเบอรี่ญี่ปุ่นค่ะ โอ้ของขายเพียบเราเดินไปทางนู้นดีกว่า อืม นี่นี่นี่เนื้อ นึกว่าอยู่ญี่ปุ่น ที่ไหนได้ค่ะ อยู่ดองดองกี้สาขาแฟชั่น อูนิอูนิ มีกุ้งหวาน ปลาไหลมาเป็นตัวเลยจ้ะ ไข่
ลองไม่น่าลองอีกรอบผมชอบ
ไข่ปลา ไข่ปลาอะไรไม่รู้ ไข่ปลาคอก ปรุงรสแช่แข็ง พร้อมบริโภคค่ะ ไข่ปลาครอก
โอเคโอเค
มาเดินกันเลยจ้า คนเพียบเลย นี่นี่นี่ ผงโรยข้าว อร่อย เอารสไหนดี นี่รสนี้อร่อยเคยกินอยู่ ไปไปเดิน จะกลับแล้วพอแล้ว เราค่อยมาเดินใหม่ ไปคิดตังค์ คิดตังค่ะได้ไหมแค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเดินใหม่ ดูสิของกิน นึกว่าอยู่ญี่ปุ่นคนเยอะมาก ไปค่ะ คิสแคช มีหลายรสเลย ดูสิจะออกไปคิดตังก็แวะอีกแล้ว ไปค่ะไปคิดตังก่อนเดี๋ยวค่อยมาเดินใหม่รอบหน้า มีเครื่องออกกำลังกายด้วย ดีด้วย เท่าไหร่นะ
เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า
เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เนี่ย
สีขาว น่าจะใส่สบายเนอะคุณ นี่อะไร เดินเพลินมาก เอาไปจ้าญี่ปุ่นมาญี่ปุ่น มาจากญี่ปุ่น มันเผาหนึ่งถุงมีหนึ่งหัวแปดสิบเก้าบาทนี่อ่ะ ไปจัดไปสักหนึ่งลูก ไปค่ะ ติดตังค์จ้ะ มีบัตรสมาชิกด้วยนะคะ ออกกัน กลับบ้าน ไปเดินดองกี้ มีพุดดิ้ง เดี๋ยวไปลองกิน เดี๋ยวเราลองชิมอันนี้ดูค่ะ ไม่เย็นแล้วอ่ะ
ก็กลับไปที่ตู้เย็น
ต้องอุ่นไหมอ่ะ ก็อร่อย ชื่อกระชา อืม ลองชิมดู อร่อย ลองชิมดูค่ะ เปรี้ยวๆเค็มๆ กลิ่นบะโอ